อันนี้ เป็นธรรมะที่นับว่ามีอุปการะมากคุณธรรมเหล่านี้นะมีอุปการะมาก ผู้ที่มีคุณธรรมทั้ง5ประการเนี่ยนะย้อน กลับอีกครั้งว่า พระองค์รับรองได้เลยว่าสอนเช้าบรรลุเย็นสอนเย็นบรรลุเช้า นะอริยสัจนี่แทงตลอดแน่ ของเราไม่บรรลุสักทีหนึ่งก็เอาพวกเราเนี่ยมาตรวจดูนะ ทีนี้ย้อนอีกครั้งหนึ่งถ้าบำเพ็ญเพียรกับไม่บำเพ็ญเพียรเนี่ยนะ มีข้อดีข้อเสียยังไง เอาพูดอีกในหนึ่งก็บอกว่า ถ้าไม่บำเพ็ญเพียรแล้วมีโทษยังไง ถ้าบำเพ็ญเพียรแล้วมีคุณยังไงเนี่ยนะก็ เคยถามดูนะ ถ้าไม่เจริญกรรมฐานไม่บำเพ็ญเพียรเลยนะปล่อยปละชีวิตไปวันๆหนึ่งนะ สำนวนที่ว่าเช้าชามเย็นชามเนี่ยนะก็ เอาไว้แซวพระกันเล่นนะ เช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อน เย็นจำวัด ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปมากๆแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ย ก็ ส่งเสริมวัตตะอย่างเดียวเหมือนกันเถอะ พันธาวัตตะก็จะยาวมากขึ้น มีชื่ออะไรนะหมอว่าชื่อทุเรวัตตะนะทุเรวัต ก็พวกที่ไม่บำเพ็ญเพียรก็คือกลุ่มทุเรวัตทั้งหลายแหละนั่นแหละทุเรวัตนี้ทุเรมันแปลว่าไกล วัตตะก็วัตตะอยู่แล้วนะก็คือพวกมีวัตตะยาวๆเรียกว่าทุเรวัตนะงั้น มาก็เพิ่งได้ยินคำนี้วันนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าไม่บำเพ็ญเพียรไม่เจริญอะไรเลยก็นี่แหละวัตตะก็จะยาวนั่นนะ ถ้าไม่บำเพ็ญเพียรเนี่ยก็เรียกว่าผู้ที่เกียจคร้าน คำว่าเพียรกับไม่เพียรนี่เอาอะไรเป็นกฎเกณฑ์ในการตั้งว่าผู้นี้เพียรนะผู้นี้ไม่เพียรเอาอะไรเป็นเครื่องวัดเนี่ยนะก็เอาสติปัฏฐานนั่นแหละเป็นเครื่องวัดเนี่ยนะเป็นเครื่องวัด ถ้าหากว่าผู้ใดเจริญสติปัฏฐานจิตเป็นไปกับสติปัฏฐานก็เรียกว่าบำเพ็ญเพียร ถ้าจิตเมื่อไหร่ที่จิตเหล่านั้นไม่เป็นไปกับ สติปัฏฐานก็เรียกว่าเกียจคร้าน ทีนี้ถ้าบอกว่าเป็นไปกับสติปัฏฐานสติปัฏฐานก็แบ่งกลุ่มเป็นกายานุปัสสนาใช่ไหม ถ้าจิตเป็นไปกับกาย14บัพพะก็เรียกว่าบำเพ็ญเพียร ถ้าไม่เป็นไปก็เรียกว่า เกียจคร้าน ถ้าเจริญเวทนานะพิจารณาเวทนา9อยู่เนี่ยนะก็เรียกว่าบำเพ็ญเพียร ถ้าไม่พิจารณาก็เรียกว่า เกียจคร้าน จิตตาเนี่ยนะเอาจิต16ประเภทมาพิจารณาถ้าผู้พิจารณาก็เรียกว่าบำเพ็ญเพียรถ้าไม่พิจารณาเรียกว่า เกียจคร้านธรรมะ5กลุ่มเนี่ยนะถ้าไม่พิจารณาก็เรียกเกียจคร้านถ้าพิจารณาก็เรียกว่าบำเพ็ญเพียร ทีนี้ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานนะมันมีอยู่3กลุ่ม ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานนะ บางพวกนี้เจริญแบบอย่างเลว บางพวกก็อย่างกลาง บางพวกก็อย่าง ประณีต พวกที่เจริญสติปัฏฐานแบบ ศรัทธานะก็สักแต่ว่าเกิดเหมือนกันเถอะ คือสักแต่ว่าเจริญไป สำนวนทางธรรมะถือว่าทำด้วยความไม่เคารพไม่ตั้งใจทำอ่ะนะอันนั้นแหละเรียกว่ามีความเพียร เลวมาก กับความเพียรที่พอปานกลางก็คือ ถ้าเอาประณีตเอาอย่างแบบผู้ดีๆมาจับอ่ะนะก็อยู่ระหว่างนี้เรียกว่า ปานกลางเนี่ยนะผู้ที่บำเพ็ญกรรมฐานทั้งหลายก็จะมีอยู่3ระดับด้วยกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่เลวก็ควรให้มันอยู่ระดับกลางผู้ที่กลางก็ควรส่งเสริมให้ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะ ผู้ที่บำเพ็ญแบบค่อนข้างเลวก็คือก็สักแต่ว่าเจริญไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับไม่เจริญก็เจริญดีกว่า แต่ถ้าเทียบกับเจริญที่มีคุณธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ผู้ที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปดีกว่า มีที่ว่าใน เจลสูตรเนี่ยนะ สังยุตตนิกายมหาวารวรรคที่พูดว่า ถ้าไฟไหม้บนศีรษะหรือไฟไหม้ผ้าเนี่ยควรทำยังไง นะพระพุทธเจ้าถามพระภิกษุนะ อยู่ๆแล้วไฟลุกท่วมศีรษะหมดเลยนะกับผ้าเนี่ยเหมือนกับชุบน้ำมันเผา ควรทำยังไงก็บอกต้องเพียรน่ะต้องรีบ ต้องเร็วว่างั้นต้องรีบต้องเร็วต้องด่วนต้องมีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่เพื่อที่จะรีบดับไฟอันนั้นเนี่ยนะดับไฟไหม้บนศีรษะดับไฟที่ไหม้ผ้า พระเจ้าบอกว่าอันนั้นก็ยังไม่ต้องรีบหรอกยังมีสิ่งที่ต้องรีบกว่านั้นอีก รีบอย่างที่ว่านั้นก็คือรีบที่จะเพื่อจะเพียรรู้ว่านี้ทุก นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอันนี้พระองค์ให้เพียรให้รีบ มากกว่ารีบดับไฟบนศีรษะเนี่ยนะ ก็ พระองค์สอนให้รีบแต่เราก็ส่วนใหญ่ก็จะช้าใช่ไหม สังเกตได้จากเวลาทำบุญแล้วตั้งความปรารถนานะขอจงเป็นไปเพื่อตรัสรู้พระนิพพานในอนาคตการโน้นเถินเนี่ยนะ อนาคตการนู้นนะก็โอ้ยไม่รู้นู้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละว่างั้นเถอะแต่ก็ดีกว่าไม่ตั้งอ่ะนะแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พูดถึงว่าโห มันไม่ค่อยใกล้กับคำสอนเลยนะ คำสอนบอกว่าให้รีบยิ่งกว่ารีบดับไฟบนศีรษะแต่ของเราก็ปรารถนาเผื่อแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การบำเพ็ญเพียรเนี่ยนะนับว่าสำคัญมากอย่างในทุติยทศพลสูตรสังยุตตนิกายนิทานวรรคนี้พระองค์ตรัสว่าการที่ผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมะอันเลิศ ด้วยธรรมะที่เลวอ่ะไม่มีหรอก แต่การตรัสรู้ธรรมะอันเลิศก็ด้วยธรรมะอันเลิศ สมมติว่าธรรมะที่เลิศเนี่ยคืออะไรก็คือการแทงตลอดอริยสัจเนี่ยนะชื่อว่าธรรมะอันเลิศ ถ้าปฏิบัติด้วยศรัทธาที่เลวว่างั้นเถอะวิริยะที่เลวสติที่เลวสมาธิที่เลว ปัญญาที่เลวเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้หรอกธรรมะเลวๆอย่างนี้จะทำให้บรรลุ ธรรมะที่เลิศเนี่ยนะคือโลกุตระธรรมที่เลิศนะโดยเฉพาะอรหัตผลเนี่ยก็ไม่ใช่ฐานะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าธรรมะที่เลิศเป็นเหตุให้ตรัสรู้ธรรมะที่เลิศเนี่ยนะอันธรรมะที่เลิศก็คือศรัทธาที่เลิศเพราะฉะนั้นถ้าจากสูตรนี้เราก็มาเปรียบเทียบดูว่าเอ๊ะเรา มีศรัทธาที่เลิศได้ไหม มั่นใจจริงๆอ่ะนะที่สำนวนบางคำโฆษณาบางอย่างก็บอกมั่นใจนะบอกมั่นใจจริงๆนะบอกว่าเรามั่นใจในพระพุทธเจ้านะบอกมั่นใจ อ๋อมั่นใจถามว่ามั่นใจส่วนไหนล่ะคะนี้ คิดถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหม อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน คือหมายความว่าคำว่ามีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวนะหนึ่งพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์จริง เนี่ยนะใครมาบอกว่าไม่จริงไม่ยอมอย่างนั้นเถอะเพราะพระองค์เป็นจริงๆข้อสองพระพุทธเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยนะข้อสามพระองค์มีวิชาจรณะจริงๆว่างั้นเถอะมั่นใจแน่นอนว่าพระองค์มีวิชาจรณะ แล้วก็พระองค์นี้เป็นโลกวิทูรู้แจ้งโลกอย่างแท้จริงพระองค์นี้สุขโตไปดีจริงเนี่ยนะพระองค์นี้เป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าจริงพระองค์ไม่มีใครมีคุณธรรมเท่าพระองค์จริงเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเป็นพระผู้มีพระภาคเป็นผู้จำเนกแจกแจงธรรมรัตนะเป็นต้นอย่างแท้จริงอ่ะนะอันนี้เรียกว่ามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าบอกว่ามั่นใจอย่างนั้นจริงๆอ่ะนะไอ้คำว่ามั่นใจไม่ใช่ว่ามั่นใจครั้งเดียวแล้วพอเลยนะ หมายว่ามั่นใจแบบนี้บ่อยๆเนืองๆจึงจะเรียกว่าเจริญศรัทธาเนี่ยนะ เสร็จแล้วข้อสองมั่นใจในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมะที่พระองค์ตรัสว่าธรรมะเหล่าใดที่บุคคลปฏิบัติแล้วเป็นไปเพื่อสิ้นทุกข์ธรรมะเหล่านั้นทำให้สิ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงมั่นใจว่าถ้าผู้ที่มีธรรมะที่พระองค์ว่าแสดงไว้นะพ้นทุกข์อย่างแน่นอน ข้อที่ต่อไปสุดท้ายก็คือ สาวกของพระพุทธเจ้าปฏิบัติสมควรที่จะเป็นนาบุญของโลกอย่างแท้จริงนะอันนี้พูดแบบสรุปว่าสาวกของพระพุทธเจ้าคู่ควรแล้วที่ท่านเป็น นาบุญของโลกนะก็ปรารภแบบนี้เป็นไปแบบนี้จึงจะเรียกว่า มีศรัทธาเนี่ยนะคือมุ่งเอาศรัทธาที่มี ปัญญาประกอบเป็นศรัทธาที่มีความรู้ความเข้าใจในคำสอนเป็นอย่างดี นี่ข้อแรกก่อนนะศรัทธา ก็บทว่าอรหันต์ที่เรียนมาตั้งโหใช้เวลาเรียนเป็นเดือนนี่นะครับไปไหนหมดอะ อรหังไกลจากกิเลสก็เอาเรื่องกิเลสมาจับนะครับสัมมาอรหังไกลจากกิเลสกำจัดข้าศึกคือกิเลสหักซี่กรรมแห่งสังสารจักรเนี่ยนะ เป็นผู้ที่ควรรับทักษิณาเพราะว่าทำทักษิณาที่บุคคลให้แล้วมีผลมากมีอานิสงส์มาก พระอรหันต์ไม่มีความลับในการกระทำบาปหรือไม่มีการกระทำบาปแม้แต่หน่อยหนึ่งไม่ว่าณที่ไหนสถานที่ใดเนี่ยนะไกลจากอสัตบุรุษอยู่ใกล้กับสัตบุรุษอันคนดีทั้งหลายไม่ควรทอดทิ้งเนี่ยนะ เพราะ ท่านเป็นผู้ที่ควรสรรเสริญเป็นผู้ที่ไม่มีการไปในภพเป็นต้นแล้วก็เอาคุณธรรมต่างๆก็มาพิจารณาใคร่ครวญดูแล้วก็ยอมรับว่าพระศาสดาของเราเนี่ยเป็นเช่นนั้นอย่างแท้จริงเนี่ยนะอันนี้เรียกว่ามั่นใจในว่าพระองค์เป็นพระอรหันต์ และที่สองพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะก็พระองค์ตรัสรู้ธรรมะที่ควรรู้ยิ่งตรัสรู้ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ธรรมะตรัสรู้ธรรมะที่ควรละธรรมะที่ควรทำให้แจ้งที่ควรเจริญเนี่ยนะอะไรมั่งอ่ะที่พระองค์ตรัสรู้ก็ลองพิจารณาไล่ไปก็เรามั่นใจขนาดไหนในส่วนนั้นๆไปอันนั้นก็นับว่าเป็นศรัทธาของเรา แล้วก็วิชาและจรณะพระองค์มีวิชา3มีวิชา8นะก็เอาวิชา3วิชา8มาพิจารณาดูว่าเราแน่ใจนะว่าพระองค์มีวิชาเหล่านี้จริงๆแล้วพระองค์มีจรณะ15นับตั้งแต่ศีลเป็นต้นก็เอาเรื่องศีลมาคิดมากๆศีลของพระองค์เราก็รู้ว่า มีศรัทธายอมรับว่าพระองค์นี้เป็นเช่นนั้นอย่างแท้จริงอันนี้เรียกว่ามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ยนะส่วนศรัทธาในพระธรรมก็คือว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเนี่ยนะถ้าปฏิบัติตามเนี่ยพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะได้แท้จริงไหม แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมจึงพ้นได้เนี่ยนะแล้ววัฏฏะมันคืออะไรเนี่ยต้องมั่นใจแบบนั้น แล้วข้อ3ว่าพระสงฆ์เนี่ยปฏิบัติดีดีทางกายดีทางวาจาแล้วก็ดีทางใจเนี่ยนะปฏิบัติตรงตามคำสอนอย่างแท้จริงแล้วก็สามารถตรัสรู้อริยสัจตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างแท้จริงแล้วก็มาทบทวนดู พอที่เราจะประกาศว่าเรามีศรัทธาในส่วนเหล่านั้นอย่างแน่นอนถึงคนอื่นชวนเราไปเรื่องอื่นเราก็ไม่ไปเนี่ยนะ ไปเรื่องอื่นนี่หมายถึงว่าถ้ามีผู้บอกว่ามีผู้วิเศษ ที่มาบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ดีจริงเป็นต้นเนี่ยนะหรืออาจจะด้วยเหตุผลอย่างอื่นและชวนเราไปนับถือเนี่ยนะเราก็บอกเราไปไม่ได้เนี่ยนะเพราะเรามีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยนะเพราะรู้คุณของพระองค์อย่างแท้จริง แต่คนในยุคนี้ส่วนหนึ่งก็นับถือแต่ว่าไม่ได้รู้คุณ ก็เลยไม่ต่างจากไม่นับถือเท่าไหร่ เนี่ยนะเพราะไม่รู้คุณเลยว่าเอ๊ะศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะถามจริงๆอ่ะคุณศรัทธาในส่วนไหนก็บอกท่านขลังดี ถ้าอย่างนี้ ก็ศาสนาเสื่อมจริงๆก็เชื่อแล้วว่าหมดแน่นอนอย่างนั้นเถอะพระธรรมดียังไง ก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าดีก็แล้วกันนะอย่างนี้ก็ น่าสงสารนั่นแหละ นะ ท่องกันผีเป็นคาถากันผีไปนะ เป็นคาถาก็บอกว่าปิดอบายได้ก็ท่องไว้เผื่อจะปิดอบายกับเขาได้มั่ง ท่องเอาลาภว่างั้นเถอะชื่อว่าถ้ารักษาตามนี้แล้วรวยจริงมีลาภจริงดีจริงถ้าอย่างนั้นก็น่าสงเห็นใจมากๆเลยนะ ฉะนั้นความเข้าใจในพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะนับว่าสำคัญที่สุดเลยนะว่าทำยังไงเนาะเราจะได้ มีความซาบซึ้งหรือมีความเข้าใจในคุณของพระพุทธเจ้า อย่างที่เคยกล่าวบ่อยๆอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราจะบรรลุเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องการบรรลุเลยนะส่วนทั่วๆไปก็คงปรารถนาบรรลุ มรรคผลนิพพานใช่ไหมหรือปรารถนาบรรลุอริยสัจ เอาแล้วผู้ที่บรรลุอริยสัจนี้เขาดียังไงบ้างอ่ะ เนี่ยนะเขาก็ดีหนึ่งเขามีอจลศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมแล้วก็ในพระสงฆ์เขามีศีลดีอ่ะนะเขาก็เอาความมั่นคงในพระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นเกณฑ์เป็นเครื่องวัด ทีนี้ถ้าหากว่า ตั้งแต่แรกๆก็ไม่ได้เข้าใจในคุณของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเนี่ยนะ โอ้ถ้าบรรลุโสดาบันเนี่ยนะจะเชื่อพระพุทธเจ้าขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะว่า ก็ไปนะถ้าสมัยนี้ก็บรรลุกันไม่น้อย โอ้บรรลุญาณ16กันเต็มไปหมดเลย แต่ว่าดูจะห่างพระพุทธเจ้าไปทุกทีทุกที นะในช่วงเช้านี้ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ การฟังธรรมการสนทนาธรรมนั้นนะถ้า ไม่ได้บุคคลที่สัปปายะเป็นต้นนี้ก็นับว่าไม่ง่ายเหมือนกัน เมื่อวานนี้ดูในกถาวัตถุสูตร อังคุตตรนิกายติกนิบาต ก็กล่าวถึงบุคคลที่ควรสนทนาและก็ไม่ควรสนทนาเนี่ยนะ ก็เห็นแล้วก็ชอบใจดี ลองฟังนะกถาวัตถุสูตรคือกถาวัตถุนี้แปลว่าถ้อยคำที่ควรพูดเนี่ยนะคือเรื่องที่ควรพูด แต่เนื้อหาพูดถึง บุคคลควรสนทนากับไม่ควรสนทนามีอยู่หลายในด้วยกัน ข้อความในอังคุตตรนิกายติกานิบาตกถาวัตถุสูตรข้อ507พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายกถาวัตถุสามนี้ กถาวัตถุสามคืออะไรคือบุคคลพูดเรื่องราวปรารภเวลาที่เป็นอดีตว่าในกาลที่ล่วงแล้วได้เป็นอย่างนี้หนึ่ง อันนี้หมายถึงว่าเหตุที่ทำให้คุยกันน่ะนะฐานะที่ตั้งแห่งการคุยเวลาพูดเวลาคุยก็จะเอาเรื่องอดีตมาคุยกันนี่อย่างที่หนึ่งก่อนคือพูดถึงเรื่องอดีตนะ พูดเรื่องราวปรารภเวลาที่เป็นอนาคตว่าในกาลภายหน้าจักเป็นอย่างนี้หนึ่ง พูดเรื่องราวปรารภที่เป็นปัจจุบันบัดนี้ว่าการที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้าบัดนี้เป็นอยู่อย่างนี้อย่างหนึ่ง คือเรื่องทั่วๆไปนะถ้าโดยเนื้อหาการพูดคุยก็จะพูดการสามนะ เหตุการณ์ในอดีตอย่างหนึ่งถ้าเกี่ยวกับศาสนาก็จะพูดว่าสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนพระนามว่ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามีกษัตริย์อุปถากชื่อว่าพระเจ้ากิงกิเนี่ยนะก็จะเอาอย่างนี้มาพูด หรือถ้าพูดถึงพระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้าก็บอกว่าพระ นามว่าศรีอริยะเมตไตรเนี่ยนะพระองค์นั้นจะมีพระเจ้าจักรพรรดิชื่อว่าสังขะ อุปถากเนี่ยนะก็ อันนี้เรียกว่าพูดเหตุการณ์ข้างหน้าอันนี้ยกตัวอย่างแบบหน้ายาวๆหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วก็หน้าหลังก็อดีตชาติเป็นต้นก็นับว่าอดีตทั้งนั้นแหละเรื่องราวที่จะเกิดข้างหน้าต่อไปก็เป็นอนาคต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมปโยคะ กถาสัมปโยคะแปลว่าการพูดคุยหรือว่าการประคารมว่างั้นเถอะ คือเรียกว่าจะรู้กันได้ด้วยการปะคารมกัน ว่าจะเป็นบุคคลควรสนทนาหรือว่าไม่ควรสนทนานะเวลาพูดคุยปั๊บรู้แล้วนะว่าควรต่อหรือไม่ควรต่อควรเลิกคุยหรือว่าควรเงียบเหมือนกันเถอะ ควรออกความเห็นหรือไม่นะก็สังเกตดู ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้ว ไม่แก้ตรงซึ่งเอกังสะพยากรณียปัญหาคือปัญหาที่แก้ตรงอะนะปัญหาแก้ตรงก็ไม่แก้ตรง ไม่แก้จำแนกซึ่งวิภัชชพยากรณียปัญหาคือปัญหาที่ต้องจำแนกก็ไม่จำแนกแก้ ไม่ย้อนถามแล้วจึงแก้ซึ่งปฏิปุจฉาพยากรณียปัญหาคือปัญหาที่ย้อนถามแล้วจึงแก้ก็ไม่ย้อนถามก่อนค่อยแก้ ไม่ยกเลิกซึ่งถปนิยปัญหาปัญหาที่ต้องยกเลิกคือปัญหาที่ไม่ควรตอบก็ไปตอบอย่างเงี้ยนะ เช่นนี้บุคคลนี้เป็นบุคคลที่ไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วแก้ตรงซึ่งเอกังสะพยากรณียปัญหา แก้จำแนกซึ่งวิภัชชกรณียปัญหาย้อนถามแล้วจึงแก้ซึ่งปฏิปุจฉาพยากรณียปัญหายกเลิกซึ่งถปนิยปัญหาเช่นนี้บุคคลนี้เป็นบุคคลที่ควรสนทนา คือถ้าอันนี้พูดถึงผู้ที่จะไปถามปัญหาธรรมะเนี่ยนะไปสนทนาธรรมะกับผู้ใดนี่ก็สังเกตหลักอันนี้ไว้ว่าควรต่อหรือควรไม่ควรพูดต่อเนี่ยนะ ก็สำคัญ ก็ยกตัวอย่างถึงว่า ปัญหาบางอย่างเนี่ยนะจะต้องแก้โดยส่วนเดียวแต่กลับไม่แก้โดยส่วนเดียวอันนี้ก็ไม่ควรคุยด้วยนะใครเป็นคนลักษณะนี้ เขาบอกว่าคำพูดที่ควรตอบโดยส่วนเดียวประเด็นเดียวตรงๆเลยนะเป๊ะเลยไม่ต้องไปยักย้ายอะไรมาก ก็เช่นถามว่าจักษุเที่ยงหรือไม่เที่ยง อันนี้ควรตอบส่วนเดียวไหม ไม่เที่ยงนะใช้ได้แล้วนี้ควรคุยด้วยนะ จักษุไม่เที่ยงหรือควรตอบโดยส่วนเดียวว่าถูกแล้วจักษุไม่เที่ยง ทีนี้ถ้าใครมาถามหูเที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้าคำแบบเนี้ยตอบตรงๆไปเลยไม่ต้องไปอ้อมค้อมเล่นลิ้นลีลาไม่ต้องไม่จำเป็นว่างั้นเถอะ แต่ถ้าใครที่ไม่ตอบลักษณะนี้ก็ให้รู้ว่าอย่าไปคุยด้วยว่างั้น อย่างที่สอง ปัญหาที่สองนะคือปัญหาที่ต้องแยกตอบลักษณะว่าแต่ผู้ถามว่า จักษุชื่อว่าไม่เที่ยงหรือ ก็คือลักษณะคำถามว่าจักษุเท่านั้นหรือว่าไม่เที่ยงจักษุเท่านั้นหรือที่ไม่เที่ยงว่างั้นเถอะ ก็ควรแยกตอบอย่างนี้ว่าไม่ใช่จักษุอย่างเดียวที่ไม่เที่ยงถึงโสตคานะก็ไม่เที่ยงอย่างนี้ชื่อว่าปัญหาที่ต้องแยกตอบ คือเขาถามว่าจักษุเท่านั้นใช่ไหมที่ไม่เที่ยงอันนี้ต้องแยกตอบว่างั้นเถอะ ถ้าใครไม่แยกตอบนะตอบโดยส่วนเดียวนะปัญหาที่ควรแยกตอบควรอธิบายเพิ่มเติมแล้วไม่อธิบายเพิ่มเติมเลยอย่างนี้ก็ไม่ควรสนทนาด้วย ผู้ถูกถามว่าโสตะเหมือนกับจักสุ จักสุเหมือนกับโสตะหรือเนี่ยนะอันนี้เป็นปัญหาที่ควรย้อนถามแล้วค่อยตอบคือเขาถามว่าตาเหมือนหูใช่ไหมหูเหมือนตาใช่ไหม ก็ควรย้อนถามก็ว่าท่านถามหมายความว่ายังไง คือถามหมายถึงว่าการเห็นใช่ไหมคือตากับหูมันเหมือนกันโดยการใช้เห็นใช้ได้ยินใช่ไหม อันนี้ต้องย้อนถามเขาแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วค่อยตอบว่าไม่ใช่หรอกตาก็มีประโยชน์ในการเห็นหูก็มีประโยชน์ในการได้ยินเนี่ยนะคนละประโยชน์ แต่ถ้าถามแล้วเขาตอบว่าคือผมถามว่าหมายว่ามันไม่เที่ยงเหมือนกันใช่ไหม เนี่ยนะ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องย้อนถามก่อนให้รู้จักย้อนถามเขาก็ว่าจับประเด็นให้มันตรงก่อนนะว่าเขาถามนี่เขามุ่งอะไรกันแน่เขาถามว่าเอ๊ะตาเหมือนกับหูไหมหูเหมือนกับตาไหมเหมือนในแง่ไหนล่ะ <laughs> มันก็มีนัยยะที่เหมือนอยู่กับมีนัยยะที่ไม่เหมือนอยู่ถ้าแสดงในแง่ไตรลักษณ์คืออนิจจังเหมือนกันแต่ท่านมองในแง่อินทรีย์คือการเห็นเป็นต้นไม่เหมือนกันอันนี้ก็แยกตอบเนี่ยนะ เจนทานก็อันนี้คุณหมอวรลบใช้บ่อยนะแยกตอบเหมือนกันถ้าถามอะไรก็จะแยกตอบเป็นข้อๆไปนี่ใช้ได้ควรสนทนาด้วยแต่เขาจะสนทนากับเราอีกเรื่องหนึ่งนะ ทีนี้ปัญหาที่ไม่ควรตอบหรือแปลว่างดตอบเนี่ยนะคือผู้ที่ถามว่าชีพก็อันนั้น สรีระก็อันนั้นใช่ไหม ชีวะกับสรีระนี่อันเดียวกันใช่ไหม หรือว่าชีพก็อันหนึ่งสรีระก็อันหนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าตายแล้วเป็นอีกหรือไม่เป็นอีก โลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยงต้องบอกว่าปัญหาแบบนี้พระพุทธเจ้าไม่พยากรณ์ เพราะอะไรเพราะไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์เนี่ยนะแต่ว่าถ้าใครที่ละเมิด เหตุการณ์ประเภทนี้ก็อย่าไปสนทนาด้วยว่างั้นเถอะ ถ้าเราเป็นคนอย่างนั้นก็คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยคุยกับเราเหมือนกันนะดูแล อันนี้ในที่หนึ่งนะในที่สองบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลที่พึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมปโยคะคือการปะคารมเนี่ยนะ ว่าจะเป็นบุคคลควรสนทนาหรือว่าบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วไม่มั่นอยู่ในฐานะ และอฐานะ ไม่มั่นอยู่ในข้อที่กำหนดไว้ ไม่มั่นอยู่ในวาทะของผู้อื่นไม่มั่นอยู่ในข้อปฏิบัติบุคคลเช่นนี้เป็นบุคคลที่ไม่ควร สนทนาด้วย คือไม่ยืนยันในเหตุในไม่ตั้งอยู่ในเหตุในผลไม่ตั้งอยู่ในหลักการไม่ตั้งอยู่อะไรในสักอย่างเลยนะก็พูดแล้วก็ดิ้นไปเรื่อยเนี่ยนะเขา หมายความว่าเขาลากไปทางไหนก็ไปกับเขาหมดแต่นั้นแล้วแต่เขาจะจูงไปนะถ้าบุคคลนี้ก็ไม่ควรสนทนาด้วย แต่ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาก็มั่นอยู่ในฐานะอาฐานะคือในเหตุในผลเนี่ยนะ แล้วก็ข้อที่ควรกำหนดไว้นะตั้งมั่นในวาทะของผู้อื่นตั้งมั่นอยู่ในข้อปฏิบัติบุคคลเช่นนี้ควรสนทนาด้วยก็คือคนมีหลักหน่อยนะ ส่วนชุดที่3บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงรู้กันด้วยกถาสัมปโยคะว่าจะเป็นบุคคลควรสนทนาหรือว่าไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วพูดกลบเกลื่อนนอกเรื่องนอกทางแสดงความขุ่นเคืองความปรากฏความโกรธแค้นความน้อยใจให้ปรากฏบุคคลอย่างนี้เป็นบุคคลไม่ควรสนทนาไปคุยแล้วเขาเสียใจเขาโกรธขึ้นเรื่อยโทสะเขาเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะก็ไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วไม่พูดกลบเกลื่อนไม่นอกเรื่องไม่นอกทางไม่แสดงความขุ่นเคืองความโกรธแค้นความน้อยใจให้ปรากฏบุคคลอย่างนี้เป็นบุคคลควรสนทนาเนี่ยนะเหมือนกับตอนนี้ถ้าเราไปถามข้อปฏิบัติของใครก็ตามไปคุยเรื่องอะไรก็ตามพอถามเขาหนักๆเข้าก็ชักไม่ค่อยพอใจนี่ก็เปลี่ยนเรื่องคุยซะว่างั้นเถอะ เมตตาต่อเขาด้วยเมตตาต่อเราด้วยไปถามซะเขาโกรธเสร็จแล้วก็บอกว่าเขาไม่ดีก็ขาดเมตตาทั้งคู่นั่นแหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงรู้กันด้วยกถาสัมปโยคะว่าจะเป็นบุคคลควรสนทนาหรือว่าเป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วพูดพล่ำ พูดเหยียบย่ำพร่ำหัวเราะคอยจับคำพลาด บุคคลชนิดนี้เป็นบุคคลไม่ควรสนทนาเนี่ยนะ ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วไม่พูดพล่ำไม่พูดเหยียบย่ำไม่พร่ำหัวเราะไม่คอยจับคำพลาดบุคคลอย่างนี้เป็นบุคคลผู้ควร สนทนาเนี่ยนะหมายความว่าแหมจ้องหาคำผิดอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะก็ไม่ควรคุยด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลจะพึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมปโยคะว่าจะเป็นบุคคลมีอุปนิสัยปัจจัยหรือว่าบุคคลไม่มีอุปนิสัยปัจจัย ผู้ไม่เงี่ยโสตคอยฟังเป็นบุคคลไม่มีอุปนิสัยปัจจัย ผู้เงี่ยโสตคอยฟังเป็นบุคคลมีอุปนิสัยปัจจัย อันนี้หมายความว่า ไปพูดกับใครแล้วเขาพูดเราพูดคำเขาเถียงสามคำอย่างนี้ใช่ไหมถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีอุปนิสัยแล้วเรื่องที่เราจะพูดนะนั้นคนที่จะพูดด้วยก็งดงดซะแต่ถ้าฟังเขาก็รับฟังด้วยดีเป็นต้นเนี่ยนะแล้วก็มีเหตุผลโต้แย้งในฐานะที่ควรโต้แย้งเป็นต้นถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ามีอุปนิสัยแต่ถ้าเราพูดยังไม่ทันจบแล้วก็ขัดเรื่อยขวางเรื่อยเบรกเรื่อยงัดเรื่อยถ้าอย่างนี้ก็ ไปทำงานอย่างอื่นเถอะอย่างเงี้ยนะ ไปถูพื้นเช็ดพื้นบ้างอะไรบ้างไปทำงานอย่างอื่นไปก่อนรดน้ำต้นไม้ไปอะไรไป อาจจะบาปน้อยๆหน่อยก่อเวรน้อยๆหน่อยเหมือนกัน บุคคลนั้นเป็นผู้ มีอุปนิสัยปัจจัยนะคนที่เงี่ยโสตลงฟังคือคนที่มีอุปนิสัยปัจจัย ทีนี้ถ้ามีอุปนิสัยปัจจัยแล้วจะเป็นยังไง อภิชานาติย่อมรู้ยิ่งเห็นจริงซึ่งธรรมะอันหนึ่ง เนี่ยนะถ้าคนมีอุปนิสัยนะเขาจะต้องรู้ยิ่ง เห็นจริงเนี่ยนะ ธรรมะ ยิ่งอันหนึ่ง ย่อมกำหนดรู้ซึ่งธรรมะอันหนึ่งย่อมละซึ่งธรรมะอันหนึ่งย่อมทำให้แจ้งซึ่งธรรมะอันหนึ่ง เมื่อรู้ยิ่งเห็นจริงซึ่งธรรมะอันหนึ่งกำหนดรู้ซึ่งธรรมะอันหนึ่งละซึ่งธรรมะอันหนึ่งทำให้แจ้งซึ่งธรรมะอันหนึ่งย่อมถึงวิมุตติโดยชอบ แม้แต่คนเงี่ยโสตลงฟังแล้วนะก็เอาเครื่องวัดไปอีกวัดต่อไปว่าหนึ่งนะเขาไปรู้ยิ่งเห็นจริงไหมอย่างหนึ่งสอง กำหนดรู้ไหมสาม ละสิ่งที่ควรละนะทำให้แจ้งซึ่งสิ่งที่ควรทำให้แจ้งไหมอันนี้ก็เป็นเครื่องวัดต่อไปอีกเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะรู้ยิ่ง กำหนดรู้ละทำให้แจ้งก็ย่อมถึงวิมุตติโดยชอบคืออรหัตผลเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการพูดกันมีอันนี้เป็นประโยชน์ การปรึกษากันมีอันนี้เป็นประโยชน์อุปนิสัยปัจจัยมีอันนี้เป็นประโยชน์การเงี่ยโสตมีอันนี้เป็นประโยชน์อันนี้คืออะไรคือความหลุดพ้นแห่งจิตเพราะไม่ถือมั่นเนี่ยนะ ทั้งการพูดการปรึกษาอุปนิสัยปัจจัยการเงี่ยโสตลงฟังนะทั้งหมดจุดมุ่งหมายก็คือ อรหัตผลเนี่ยนะ นี้ถ้า ตั้งแต่แรกสนทนาแล้วก็ไม่เงี่ยโสตแล้วก็ถือว่า แย่แล้วเนาะ แล้วพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่า ชนเหล่าใดพูดกันอยู่ผิดใจกัน มั่นมุ่งไปคนละอย่าง ต่างยกตัวกระทบกระเทียบกันอย่างอนารยชนเนี่ยนะคือพูดข่มกันไปข่มกันมาเนี่ยนะ จ้องหาช่องผิดของกันและกันชนเหล่านั้นย่อมยินดีคำผิดคำพลาดคำเผลอคำเพ้อของกันและกัน อารยชนไม่ประพฤติการพูดกันอย่างนั้น ก็เห็นลักษณะอย่างหนึ่งของคนที่ไม่เจริญนะอนารยะก็คือพวกไม่เจริญเขาคุยกันก็ จุดประสงค์ก็คนละอย่างใจก็มุ่งไปคนละอย่างแล้ว จ้องหาคำผิดของกันและกัน ถ้าใครพูดผิดแล้วแม่ยิ้มแป้แล้วได้ช่องแล้วไหมเนี่ยนะแต่แกเลิกเมื่อไรแล้วฉันเอาคืนแน่เหมือนกันเถอะก็เลยยินดีในคำผิดคำพลาดคำเผลอคำเพ้อของกันและกันนะก็เอาประเด็นที่เป็นคำผิดแล้วก็ยกมาข่มซึ่งกันและกันเห็นไหมคำพูดก่อนแกควรพูดมาพูดทีหลังคำพูดทีหลังแกมาพูดก่อนเนี่ยนะใช้ไม่ได้แกไม่ยืนหยัดอยู่ในวาทะอันเดิมเลยนี่เปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ยก็ว่ากันไปข่มกันไปแปลว่าฉีกหน้ากันที่สุดเท่าที่จะทำได้ว่างั้นเถอะ ก็ลักษณะนั้น อนารยชนเนี่ยเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าอารยชนล่ะคนที่เจริญแล้ว ใครจะพูดก็เป็นผู้ฉลาด เนี่ยนะคือฉลาดในเรื่องที่พูดด้วยนะ รู้จักการ คือว่ารู้จักกาละที่จะพูดว่าพูดการไหน พูดแต่ถ้อยคำที่ประกอบด้วยเหตุผล ที่อารยชนประพฤติกัน ไม่โกรธไม่ยกตัวมีใจสงบไม่ตีเสมอ ไม่รุนแรงไม่เอาหน้า รู้ชอบแล้วจึงกล่าวทีเดียวเนี่ยนะคือจึงจะกล่าวแต่เรื่องที่ตัวเองรู้ว่างั้นเถอะที่เขาพูดถูกก็อนุโมทนาว่างั้นเถอะเขาพูดถูกต้องดีแล้วก็ยินดีกับเขา เมื่อเขาพูดผิดก็ไม่รุกราน ไม่ใฝ่เอาเปรียบ เขาพูดพลั้งไปบ้างก็ไม่ถือ ไม่พูดพล่ำ ไม่พูดเหยียบย่ำเขา ไม่พูดคำสบถสาบาน สบถสาบานก็พูดไปเป็นยังไงคุณโยมพูดสบถไปพูดไปสบถไปสาบานไปนะ พูดสบถก็คือด่าใช่ไหม พูดไปด่าไปเขาพูดคำด่าคำ
คืออันนี้สบถบ้านไป
นั่นนะสบถไปเรื่อยนะ การพูดของสัตบุรุษทั้งหลายเป็นการพูดเพื่อให้เกิดความรู้เอาญาณะเป็นที่มุ่งนะ เพื่อความเลื่อมใสคือพูดเพื่อให้เกิดศรัทธาให้เกิด ปัญญาก็ยกอินทรีย์สองอย่างพูดใช่ไหมยกศรัทธาสัทธินทรีย์กับปัญญินทรีย์มาพูดอินทรีย์สามข้อก็เท่ากับพูดแล้วเพราะถ้าพูดแล้วต้องส่งเสริมอินทรีย์ห้าพูดแล้วศรัทธาเพิ่มไหมวิริยะเพิ่มไหมสติเพิ่มไหมสมาธิเพิ่มไหมปัญญาเพิ่มไหมก็เอากุศลธรรมเหล่านี้เป็นเครื่องวัด